นายพี่ท็อปอาจารย์ครับเพิ่งมีลูกน้องครั้งแรกเราจะสอนงานยังไงดีครับตำแหน่งเสมียนทนาย โอ้ ท็อปเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ ก็สอนงานปกติเราก็ต้องปล่อยวางให้ได้การมีลูกน้องมีทีมเนี่ยมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งผมต้องใช้เวลาเรียนรู้เป็นสิบสิบปีเลยนะครับไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันโดยเฉพาะคืออย่างที่บอกนะผมประสบความสำเร็จเร็ว ฉะนั้นเนี่ยตอนที่อายุยี่สิบ สามสิบอย่างเงี้ยมันก็จะพอนึกย้อนตอนนี้ก็จะเห็นข้อผิดพลาดตัวเองเยอะซึ่งก็ไม่สามารถจะบอกได้หรอกมันมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคน นะก็เป็นว่าใช้พรหมวิหารสี่เยอะๆ ก็แล้วกันนะเออเพราะว่าคนมันหลากหลายไงนะครับอืมนะเราสอนดีคือคือมันต้องปล่อยวางให้ได้อ่ะอ่ะเราสอนดี อ่ะนะเขาก็อาจจะอยู่กับเราช่วงนึง นะถึงเวลานึงที่เขาก็อยากจะโบยบินเราก็ต้องปรับจิตปรับใจเราให้ได้เราก็ต้องเข้าใจนะไม่ใช่ไปทำตัวงองแงแบบว่าโอ้ฉันสอนเธอซะเยอะตอนเธอเป็นเสมียนนะตอนเธอกำลังฝึกภาคปฏิบัติพอเธอได้เป็นทนายแล้วเธอทิ้งฉันเลยโอ้ถ้าคุณถ้าท็อปคิดอย่างนี้ท็อปก็จะทุกข์ เออมันก็ต้องก็ต้องทำใจว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะอะไรที่เราเคยทำไว้ไม่ดีกับหัวหน้าเก่าเราอาจจะโดนลูกน้องคนนี้ทำคืนบ้างเช่นเราเคยแย่งลูกความหัวหน้าเก่ามาไอ้ลูกน้องคนนี้ก็ต้องจะแย่งเหมือนกัน ใช้พรหมวิหารสี่เยอะๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผมใช้เวลาอยู่เป็นสิบปี ถึงจะลงตัวนะครับ